การแถลงข่าวการจัดงานแสดงสินค้าเทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อธุรกิจครั้งที่ 2 Smart Business Expo 2025 เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 10:30 น.ณ ห้อง M1 ชั้น 2 ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคขอนแก่น นายพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายนาวินคำเวียงรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นายชาญณรงค์ มุริตกุลประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น และนายประหยัดสืบเมืองซ้าย รักษาการแทนผู้อำนวยการกองบริหารงานสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมแถลงข่าวการจัดงานแสดงสินค้าเทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อธุรกิจครั้งที่ 2 Smart Business Expo 2025 โดยมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนสื่อมวลชนร่วมงานอย่างคับคั่งการจัดงานครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ฮ.1 ถึง 2 ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคขอนแก่น การจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 โดยมีภาคีเข้าร่วมการจัดงานประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน สสปน.สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว สมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดขอนแก่น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น กระทรวงพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น กระทรวงดิจิทัลและเศรษฐกิจเพื่อสังคม และมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีพื้นที่จัดงานรวมทั้งสิ้น 9,150 ตารางเมตร บูธแสดงสินค้าจำนวน 214 บูธ โดยมีองค์กรที่เข้าร่วมออกบูธแสดงสินค้าประกอบด้วย สมาชิกหอการค้าจังหวัดขอนแก่นจำนวน 48 ราย หน่วยงานภาครัฐ 14 หน่วยงาน ภาคเอกชน 42 บริษัท ประเภทธนาคารประกันภัย 8 บริษัท และกลุ่มผู้ประกอบการ SME 29 ราย รวมทั้งมีการจัดสัมมนาประกอบด้วย การสัมมนาผู้นำท้องถิ่นอัจฉริยะ AI การประชุมใหญ่หอการค้าจังหวัดขอนแก่น และพิธีมอบรางวัลเชิดชูองค์กรและธุรกิจที่มีบทบาทพัฒนาเศรษฐกิจขอนแก่น และการขอบคุณผู้สนับสนุน KKC Award 2025 อบรมสัมมนาอีสาน Health at Wellness Business Networking 2025 สัมมนาร้านอาหารอุ่นใจมีประกันภัยคุ้มครอง และอบรมธุรกิจจดนิติบุคคลใหม่ติดปีความรู้ครั้งที่ 10 ในส่วนการประชาสัมพันธ์การจัดงาน มีการประชาสัมพันธ์อย่างกว้างขวาง เน้นการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อและช่องทางโซเชียลมีเดียเป็นหลัก โดยมีกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมพื้นที่ 20 จังหวัดภาคอีสาน 5 จังหวัดภาคกลาง 10 จังหวัดภาคเหนือ หรือศูนย์กลางจังหวัดขอนแก่น 350 กิโลเมตร ผู้เข้าถึงการโฆษณาเป็นกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ อายุตั้งแต่ 22 จนถึง 55 ปี ส่วนอายุระหว่าง 55 ปีจนถึง 75 ปี เน้นการรับข้อมูลข่าวสารในด้านออนไลน์เป็นหลัก โดยคาดว่าจะมีกลุ่มนักธุรกิจและผู้ประกอบการที่จะนำดิจิทัลในเทคโนโลยี AI ไปเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและการประกอบธุรกิจ โดยในปีนี้คาดหวังว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานและจับคู่ธุรกิจในครั้งนี้จำนวนไม่น้อยกว่า 6,000 คน และมียอดเศรษฐกิจหมุนเวียนจำนวนไม่น้อยกว่า 500 ล้านบาท พลาดไม่ได้วันที่ 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ ณ ฮ.1-2 ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคขอนแก่น
งานครั้งนี้นะครับเป็นงานที่ นำเทคโนโลยีโดยเฉพาะด้านดิจิทัลใหม่ๆมาจัดแสดงที่ขอนแก่นครับก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับได้มาเที่ยวงานนี้นะครับเพื่อเปิดโลกทัศน์ของพวกเรา แล้วก็ได้มาเยี่ยมชมสินค้านวัตกรรมดิจิทัลใหม่ๆ ที่ผู้ประกอบการภายในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและก็ทั่วประเทศได้นำมาแสดงที่ศูนย์ไคแห่งนี้นะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านครับ
การจัดงาน Smart Business Expo 2025 ที่ศูนย์ประชุมไคจังหวัดขอนแก่น ก็จะเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบธุรกิจทุกๆท่านนะครับ มาศึกษาดูตัวอย่างของการทำธุรกิจยุค AI นะครับ มีจัดทั้งเรื่องการสัมมนาการบรรยายการพบปะคู่ค้า ภาคธุรกิจด้วยกันเอง ภาคธุรกิจกับผู้ซื้อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่เราอยากชู Smart City จังหวัดขอนแก่นก็คือให้ภาคธุรกิจได้มารับรู้แล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนกับภาคบริหารภาครัฐภาคท้องถิ่นด้วยนะครับ จัดให้มีอบรมสัมมนาผู้นำท้องถิ่นยุคอัจฉริยะ AI ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับจัดพบปะนักธุรกิจในจังหวัดขอนแก่นทั้งหมดพร้อมประชุมหอการค้าจังหวัด แล้วก็มอบรางวัล KKCC Award ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ จัดให้มีการอบรมต้อนรับธุรกิจจดใหม่นะครับ มาเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆในการทำธุรกิจก็ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ก็ทั้ง 3 วันก็จะมีการพบปะแลกเปลี่ยนจับคู่ธุรกิจ ถ้าธุรกิจท่านต้องการพบผู้ซื้อกลุ่มไหน ผู้ธุรกิจกลุ่มไหน ก็ทางหอการค้ายินดีบริการและเป็นตัวกลางในการเชื่อมโยงครับ ในส่วนของการประกอบธุรกิจและก็เจรจาคู่ค้าไม่ต่ำกว่า 500 ล้านบาทนะครับ แล้วก็คิดว่าจะทำให้เกิดธุรกิจ รายใหม่ๆ ได้รับโอกาสเพิ่มขึ้นจำนวนมาก เรามีจัดให้ทุนเกี่ยวกับนวัตกรรมด้วยนะครับ เรามีจัดให้มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็คุยกับผู้นำภาคธุรกิจด้านต่างๆนะครับ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน